ทหารไทย2หน่วยนะครับก็คือกองทัพภาคที่1และหน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือนะครับว่าจะทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของชาวบ้านเขมรที่เข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยแล้วก็ยังคงหน้าด้านนะครับที่จะอยู่ทนอยู่นานแล้วก็จะอยู่ต่อไปนะครับล่าสุดวันนี้มีปฏิบัติการบุกเข้าไปรื้อบ้านแล้วก็ฐานที่มั่นของทหารเขมรจำนวนหนึ่งแล้วนะครับที่ตำบลชำรากจังหวัดตราด แต่ข่าวสารที่ออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าว่ารื้อไปแล้ว3หลังเพราะว่าบ้านทั้ง3หลังนี้ตามรายงานบอกว่าเป็นทั้งของชาวบ้านแล้วก็ทหารกัมพูชาแล้วก็มีฐานที่ตั้งของทหารแล้วก็มีคูเลตเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับเป็น1ใน17จุดที่พบว่าเขมรลุกล้ำอธิปไตยของไทยย้ำนะอยู่ที่จังหวัดตราดนะไม่ใช่อยู่ที่หนองจานกับหนองยาแก้ว ล่าสุดเนี่ยกองทัพเรือบอกว่ารื้อแล้วนะครับรื้อแล้วแต่พอเราไปถามชาวบ้านที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดชาวบ้านบอกไม่เห็นทราบเรื่องเลยเพราะว่าการจะเข้าไปรื้อเนี่ยมันก็ต้องมีสัญญาณอะไรอยู่บ้างแล้วสรุปความจริงมันเป็นอย่างไรเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับมันมีการเปิดเผยตอนแรกเนี่ยมาจากคุณวัฒนานานุ่วม นักข่าวสายทหารชื่อดังเลยแกบอกว่าพลเรือเอกจิรพลซึ่งเป็นผบ.ทร.คนปัจจุบันนะครับและพลเรือเอกไพโรจน์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่ที่จะเข้ามารับตำแหน่งในวันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับร่วมกับทหารหน่วยนาวิกโยธินสามารถเข้าเคลียร์พื้นที่ บ้านชำรากอันเป็นอธิปไตยของไทยโดยเอาภาพขึ้นให้ดูเนี่ยก็คือ before กับ after หมายถึงว่าก่อนดำเนินการเป็นแบบนี้แล้วหลังดำเนินการเป็นแบบนี้พร้อมกับบอกว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดได้ผลักดันออกไปแล้วนะครับโดยไม่มีฝ่ายกัมพูชาวางกำลังในพื้นที่อีกต่อไปโดยปฏิบัติการในครั้งนี้ถือว่าเสี่ยงต่อกับดักหรือว่าทุ่นระเบิดเหมือนกันโดยผลการปฏิบัติการสามารถบรรลุเป้าหมายสำคัญก็คือทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้ง3หลังลงได้อย่างสิ้นเชิงและที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถผลักดันกำลังฝ่ายตรงกันข้ามให้ออกจากพื้นที่ลุกล้ำได้อย่างสมบูรณ์นะครับคือจริงๆจุดนี้เนี่ย ขับไล่คนเขมรแล้วก็ทหารเขมรเนี่ยออกไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่ากองทัพเรือก็ส่งสารไปบอกว่ากลับมารื้อสิ่งปลูกสร้างของตัวเองด้วยแต่แน่นอนครับเขาไม่มาก็เลยต้องดำเนินการ นี่ฮะคือถ้ายืนยันจากข่าวกองทัพเรือก็ระบุว่าเป็นเรื่องจริงนะครับทีนี้ตัดสลับไปดูที่ชาวบ้านกันก่อน คือพอมันเป็นข่าวมันถือว่าข่าวใหญ่นะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นโมเดลไงเดี๋ยวจะไปทำต่อที่หนองจานกับหนองย่าแก้วซึ่งพบว่ามีเขมรเนี่ยหลายร้อยคนเนี่ยเข้ามายึดที่ดินอยู่นะครับมันจะได้เห็นตัวอย่างจากกองทัพเรือที่เขาทำนี้เราก็เลยส่งนักข่าวนะครับคุณผู้ชมลงไปในพื้นที่ที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งก็เป็นจุดนี้แหละนะจุดที่มันมีการรื้อถอนกันเนี่ยนักข่าวไปสอบถามความเห็นของชาวบ้านนางสาวนิออนหอยสงเป็นชาวบ้านบ้านหนองยางครับบอกว่าไม่เชื่อว่าจะมีการรื้อจริงอ้าวชาวบ้านทำไมพูดแบบนั้น โดยบอกว่าภาพข่าวที่เผยแพร่เนี่ยอาจจะเป็นของเก่าส่วนชาวบ้านหนองรีบางรายก็มองว่าการรื้อถอนบ้านปูนมันต้องใช้เวลากับเครื่องจักรหนักอีกทั้งในพื้นที่ยังมีอุปสรรคทั้งทุ่นระเบิดแล้วก็เป็นลักษณะของหน้าผาด้วยครับ
ทำไมถึงบ้านสามหลังที่ว่ารื้อไม่รื้อนะพี่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ทำไมครับ
มันแลไม่ <laughs> มันเหมือนเป็นภาพ เก่า มันจริงเหรออะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม อืม
มันมองแล้วมันเหมือนเป็นภาพปกติอะค่ะ
อืม
ใช่
แล้วยังไงพี่ถึงจะเชื่อแล้วต้องทำยังไง
ก็ต้องแบบเหมือนที่ว่าให้ประชาชนพาประชาชนเข้าไปดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงถามนักข่าวว่านักข่าวก็ยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงใช่ไหมคะแต่เราก็ยังไม่รู้อ่ะ
อืม ครับ อืม ต้องมีตัวแทนไป
ใช่ต้องมีตัวแทนว่ากลุ่มบัวกำนันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ่าครับ
ก็กังวลเนี้ยก็อยากให้มันจบว่าคือเราจะได้ทำมาหากินได้เต็ม100%ไง
คืองี้คุณผู้ชมอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยนะครับเราไปสอบถามกำนันตำบลชำรากก็คือคุณพินโยดีหลายคือถ้าเป็นกำนันในพื้นที่ถ้ามันมีการรื้อบ้านของเขมรจริงเนี่ย พ่อกำนันก็ต้องรู้ถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าพ่อกำนันบอกว่ายังไม่ได้รับข้อมูลยืนยันจากแนวหน้าว่ามีการรื้อจริงหรือไม่ทราบข่าวแค่จากสื่อเท่านั้นขณะนี้แหล่งข่าวความมั่นคงเปิดเผยว่าการรื้อบ้าน3หลังอาจกำหนดไว้ตั้งแต่26กันยายนแต่ไม่ชัดเจนว่าฝ่ายใดเป็นผู้ดำเนินการครับ
ผมว่ารื้อมันรื้อแน่ครับ แต่ที่ข่าวมันออกไป ผมว่ามันรื้อไม่จริงนะครับ อาจจะกบข่าว เพราะถามว่าเวลาการใช้เวลาการรื้อข่าวไอ้รื้อบ้านรื้ออะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลา
อือฮึ ครับ อืม
แล้วจำนวนคนก็ต้องมากพื้นที่ก็ซับซ้อน
ครับ ครับ
พื้นที่ซับซ้อนแล้วก็มีทั้งกับระเบิด ผมว่าเป็นไปไม่ได้ทีมจะรื้อได้ทันภายใน 2-3 วันครับเพราะมันต้องใช้เครื่องมือเยอะ
อืม
ต้องใช้ อุปกรณ์ของหนักแบบพวกแมคโครพวกอะไรเงี้ยไปรื้อถอน
อืม
ถ้าถามว่าจะเอาขึ้นไปบนเขามันก็ขึ้นยากครับผมว่า
ครับ
ไม่น่าจะรื้อทัน
อืมมีความเป็น
ข่าวที่ออกไปผมว่าอาจจะเป็นข่าวปลอมหรือข่าวเก่าเนี่ยครับ
อืม
อ้าว นี่กำนันนะครับกำนันบอกว่าเป็นข่าวปลอมหรือว่าเป็นข่าวเก่า ทั้งนี้บ้านสามหลังเนี่ยตั้งอยู่บนภูเขาเลยนะครับอยู่บนเขาบรรทัดอยู่ที่ด้านหลังวัดหนองรีห่างจากชายแดนบ้านท่าเส้นไปประมาณ4 กิโลเมตรนะครับโดยปัญหานี้เคยอยู่ในข้อเสนอของฝ่ายไทยที่ต้องการให้กัมพูชาเนี่ย รื้อถอนแต่เขมรไม่รื้อถอนจนกระทั่งวันนี้มีข่าวออกมาบอกว่าบุกไปรื้อแล้วคือด้วยความสัตย์จริงนะ ในฐานะคนทำข่าวเอางี้ละกันคุณผู้ชมในฐานะคนทำข่าวเนี่ยคือถ้าทหารเรือเข้าไปรื้อ เชื่อว่าทหารก็ต้องถ่ายรูปถูกไหมครับ หมายถึงว่าถ่ายรูปหน้างานน่ะเหมือนกับที่กองทัพภาคที่2เขาทำอ่ะเวลาเขาไปปฏิบัติการบนภูมะเขือไปช่องอานมาเขาก็จะถ่ายรูปเอาไว้บันทึกหลักฐานแล้วก็เอามานำเสนอให้กับประชาชนได้รับทราบผ่านทางเพจของกองทัพก็ว่ากันไปแต่เคสนี้ถ้ารื้อจริงเราก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีการเผยแพร่คลิปหรือว่าภาพตอนที่รื้อตอนที่เข้าไปในพื้นที่ออกมาให้กับประชาชนคนไทยได้รับทราบเพราะกำนัน ที่ชำระก็บอกว่าไม่น่าจะมีการรื้อเกิดขึ้น วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับมีโอกาสไปติดตามสถานการณ์ที่กองบัญชาการกองทัพเรือก็เลยสอบถามพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ว่าที่ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับโดยบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากการรื้อ3หลังแล้ว ที่ผ่านมากองทัพเรือกดดันมาโดยตลอดได้รับข้อมูลว่าถ้ายังไม่ชัดเจนก็ไม่ต้องให้คนเข้าใช้หมายถึงคาสิโนนะครับซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีการเข้าใช้ประโยชน์จากอาคารคาสิโนของเขมรที่ลุกล้ำแผ่นดินไทยแต่ต้องเจรจาและก็กดดันเพิ่มมากขึ้นเพราะในบริเวณนั้นฝ่ายกัมพูชาเริ่มก่อตั้งต้องกดดันให้เขาพิจารณาทำลายนะครับถ้าพูดแบบนี้ก็ลุกคืบครับ แต่ถ้าฟังตามนี้เนี่ยไอ้บ้านสามหลังกองทัพเรือก็ยืนยันว่ารื้อไปแล้ว ส่วนคาสิโนเนี่ยเราคงยังไม่สามารถจะบุกไปรื้อได้ต้องพยายามกดดันให้ฝ่ายกัมพูชาจัดการตัวเองครับ
การสร้างความมั่นใจให้ประชาชนได้รับทราบว่าเราจะรักษาเส้นเขตแดนที่เรา ที่เป็นของเรานะครับ ไม่ว่าบ้านสามหลังหรือว่าบริเวณอื่นๆนะครับ เราก็พยายาม ผลักดันและกดดันมาตลอดนะครับ แล้วก็จนมีการ รื้อออกไปนะครับนี่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราสามารถดำเนินการได้ทั้งสามหลังแล้วที่อื่นๆอาจจะไม่มีที่ตั้งทางทหารมากมายนักอาจจะเป็นการลุกล้ำเข้ามาในลักษณะของการขุดคูเลตเข้ามา การสร้างถนนหนทางเข้ามาก็เจรจาเพื่อที่จะให้เขาเปลี่ยนเส้นทางหรือว่ากลบคูเลตบริเวณคาสิโนนี่ก็เช่นเดียวกัน กดดันมาตลอดนะครับ กดดันจนเราได้รับข้อมูลมาว่าชี้แจงว่าถ้ายังไม่ชัดเจนก็ยังไม่ต้องมีคนใช้ ขณะนี้จะไม่มีการใช้ประโยชน์ในบริเวณคาสิโน แต่อย่างไรก็ตามครับเราก็คงจะต้อง เจรจากดดันกันต่อไปบริเวณนั้นฝ่ายกัมพูชาเขาเป็นคนเริ่มก่อตั้ง เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องผลักดันหรือกดดันให้เขาต้องเป็นคนพิจารณาทำลาย
คืออย่างนี้เราก็กดดันไปที่กัมพูชาบอกให้ทุบทิ้งให้รื้อออกไปในเขตประเทศไทย อีกทางหนึ่งก็คือมีการพูดถึงคำว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับซึ่งนักข่าวก็ถามผบ.ทร.นะครับท่านบอกว่าไม่ได้มองว่าจะต้องเอาไปทำคาสิโนนะหมายความว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันเพราะมองที่ตัวอาคารเอาไว้ก่อนซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้อาจจะเป็นอาคารตรวจการ ผมมองอย่างนั้นผมไม่ได้มองว่าตรงนั้นมันเป็นคาสิโนมองว่ามันเป็นอาคารถ้าผลักดันไม่ให้ใครมาใช้อาคารได้นะครับพอพูดแบบนี้ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่านักข่าวก็คงจะต้องสอบถามว่ามันมีฝ่ายการเมืองนักการเมืองที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันเนี่ยนะครับเข้ามาแทรกแซงหรือไม่ผบ.ทร.ยืนยันนะครับว่าอันนี้ขอให้หน่วยงานในพื้นที่ทำงานเราเป็นหน่วยงานความมั่นคงเน้นไปที่เรื่องการปกป้องอธิปไตยสำหรับพื้นที่อาคารคาสิโนท่าเส้นผบ.ตร.บอกกันนะครับว่าเดี๋ยวต้องคุยกับกัมพูชาก่อนว่าจะเอากันอย่างไรนะครับนี่ไม่ขอตอบเรื่องนักการเมืองเข้ามามีผลประโยชน์นะครับคุณผู้ชมอ่ะสรุปก็คือ มันไม่ชัดอ่ะคือมันไม่ชัดนะเดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวจากกองทัพเรืออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราสะท้อนออกไปแล้วว่าประชาชนคนไทยอยากเห็นหลักฐานเป็นภาพถ่ายออกมาเลยว่าหรือที่ถ่ายแบบพื้นราบเอามานำเสนอให้ชัดเจนนะครับอันนี้ยุคลชนข่าวรับเป็นการบ้านเดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับทีนี้ขยับมาอีกนิดหนึ่งจากตราดจันทบุรีนะเราขยับมาที่กองทัพภาคที่1ก็คือที่สระแก้วนั่นแหละหนองจานกับหนองย่าแก้วจะออกกี่โมงชาวบ้านถามคุณผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์ชาวบ้านก็ไปปักหลักชุมนุมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารทำกับข้าวให้ทหารกินนะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้มีป้ายที่2มาแล้วนะ <laughs> คือป้ายแรกเนี่ยเราปักไปเป็นเดือนละบอกเขมรออกไปไม่งั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎอัยการศึกจำได้ไหมครับอันนี้เป็นป้ายล็อตที่2ละ ที่ ป่าไม้ ที่9สาขาปราจีนบุรี เป็นเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ไปปักเป็นภาษาไทยอังกฤษแล้วก็กัมพูชานะครับบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ของพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาบุกรุกพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะต้องมีความผิดฐานมาตรา 4 วงเล็บ 1 พรบป่าไม้ มาตรา 54 แล้วก็มาตรา 72 มีอัตราโทษจำคุกสูงสุดถึง 15 ปีนะเว้ยเอ้ย15 ปีนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากสื่อสารไปถึงคนกัมพูชานะคุณมีสิทธิ์จะถูกจับติดคุกนะ15 ปีอันนี้ว่ากันตามกฎหมายป่าไม้ของไทยแล้วจะจับกันเมื่อไหร่อ่ะ อันนี้ขึ้นป้ายไปแล้ว2 รอบนะครับกัมพูชามันก็รู้ แต่ก็ไม่ออก เพราะภายหลังจากกรมป่าไม้ขึ้นป้ายปุ๊บ คุณผู้ชมกำนัน ไอ้ผู้ว่าอุมเรียไตรผู้ว่าบันเตียเมนเจยของเขมรสวนกลับทันที ไม่ได้ขึ้นป้ายสู้นะครับแต่ใช้การส่งหนังสือประท้วงมาที่ไทยนะครับคือประท้วงไปที่ผู้ว่าสระแก้ว ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยบอกอะไรก็ผมอะไรก็ผมอยู่เนี่ยคุณปริญญาโพธิสัตว์ อุมเรียไตรนี่ก็ไม่ดูข่าวเลยเนี่ยคราวหลังต้องดูยุคลชนข่าวนะถ้าจะทำหนังสือประท้วงรอบนี้ให้ประท้วงไปที่กรมป่าไม้ เพราะว่ากรมป่าไม้เนี่ยเป็นคนเอาไอ้ป้ายเนี่ยไปติดไม่ใช่ผู้ว่านะฮะเนี่ยทำเอกสารของระหว่างประเทศก็ผิดละคุณผู้ชมครับโดยเป็นการบอกนะครับว่าการตั้งป้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนื้อหาของคำประกาศข้างต้นถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อสิทธิของประชาชนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่มาเป็นเวลานานหลายปีนะครับแล้วก็บอกว่าอยู่มานานก่อน MOU 2543 ซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็อ้างว่าทางจังหวัดสระแก้วไม่มีอำนาจในการปักปันเขตแดนแล้วก็บังคับใช้กฎหมายไทยกับชุมชนชาวกัมพูชาซึ่งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวต้องไปหารือกันในการประชุม GBC แล้วก็ JBC ต่อไปนะคือฝั่งเขมรก็ยืนกรานว่าจะต้องเอาพื้นที่พิพาทเนี่ยไปคุยกันที่ GBC กับ JBC เท่านั้น นะฝ่ายไทยบอกว่าไม่ใช่ อุ้มต้องเข้าใจอย่างนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับจังหวัดสระแก้วละวันนี้กรมป่าไม้มากรมป่าไม้ซึ่งรับผิดชอบดูแลพื้นที่ป่าทั่วทั้งราชอาณาจักรไทยเนี่ยเขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นป่า มันเป็นป่า คนไทยบุกรุกป่าก็โดนจับคนเขมรบุกรุกป่าก็โดนจับโทษติดคุกไม่ สูงสุด15 ปีอันนี้อุ้มเรียไตรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับ เอาอีกกี่วันเนี่ย ล่าสุดกรมป่าไม้บอก15 วันเอ้า15 วันใช่ไหม15 วันวันนี้วันที่29นะก็ประมาณมาถึงวันที่13อ่ะ อันนี้กรมป่าไม้นะ แต่ถ้าของ จังหวัดสระแก้วเนี่ยของท่านผู้ว่าเนี่ย บอกว่า10 ตุลาคมก่อนการประชุม GBC คุณผู้ชม แล้วจะได้ผลักดันไหมจะได้ดำเนินการเอาแบบจริงจังนะเหมือนกับที่กองทัพเรือทำเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฝั่งกองทัพเรือกองทัพภาคหนึ่งผมข้ามไปที่กองทัพภาคที่2เลยก็ว่าได้เพราะว่าวันเสาร์ก็เพิ่งยิงกันนะครับแต่เป็นลักษณะของการยิงตามแผนของเขมรเพราะต้องการสร้างการละครเพื่อไปตบตาชาวโลกนะครับ ผู้สื่อข่าวไปพบกับพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2นะครับท่านก็บอกว่าสถานการณ์ของไทยกับกัมพูชาตอนนี้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีให้เลือก2อย่างเท่านั้นแหละคุณผู้ชมคือ1ก็เผชิญหน้ากันไปเลยนะก็คือปะทะกันอย่างเดียว หรือต้องกลับมาเป็นมิตรประเทศ ที่ผ่านมาไทยก็พยายามแก้ไขอย่างสันติถ้าต้องการเผชิญหน้าเราก็ยินดี ถ้าต้องการกลับมาเป็นมิตรที่ดีคุณก็ต้องแสดงความจริงใจออกมาโอ้โหนะท่านรองแม่ทัพเนี่ยพูดน้อยต่อยหนักลองฟังดูครับ
เรามีทางเลือกให้เขาอยู่สองอย่างหนึ่งคือ คุณต้องการที่จะ เผชิญหน้ากันอยู่อย่างนี้หรือคุณต้องการที่จะ กลับมาเป็นมิตรประเทศกัน ที่ผ่านมาเราก็พยายามแก้ปัญหาโดยสันติโดยการเป็นมิตรประเทศที่ดี นะแล้วก็มาถึงจังหวะนี้ เราก็บอกไปสองอย่างอะไรจะเอาแบบไหนนะถ้าจะต้องเผชิญหน้าเราก็ยินดีถ้าจะต้องกลับมาเป็น มิตรประเทศที่ดีก็ต้องมีความจริงใจกันก็ต้องแสดงความจริงใจออกมาเพราะนั้น
โอ้โหคือตอนนี้นโยบายของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพแล้วก็ฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศนะโดยรัฐมนตรีต่างประเทศที่ไปพูดบนเวทีสมัชชาสหประชาชาติเนี่ยเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันนี้ท่านกลับเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วประเด็นสำคัญมาอยู่นี้คือนอกเหนือจากจะ ไปซัดเขมรบอกว่าโกหกบิดเบือนนะครับพยายามที่จะสร้างละครว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถูกทำร้ายทั้งที่เป็นคนถล่มโจมตีประเทศไทยเนี่ยนะครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้พูดเหมือนกับพลตรีณัฐเมื่อสักครู่เลยครับ บอกว่าที่เราไปสื่อสารให้โลกได้รับทราบนะเพราะว่ามาเลกับสหรัฐเนี่ยก็พยายามมาคุยนอกรอบให้เรากับเขมรเนี่ยจบกันด้วยดีนะ เราก็เลยประกาศจุดยืนออกไปแล้วให้สหรัฐทราบให้มาเลเซียทราบว่าประเทศไทยมี2ช้อยให้เลือก ก็คือ1จะเดินไปสู่ความขัดแย้งนำไปสู่ความสูญเสียจะปะทะกันก็ว่ามา อันนี้ข้อที่1หนักแน่นมาก2หรือจะคุยกันเพื่อนำไปสู่ความปลอดภัยและสันติภาพในฐานะเพื่อนบ้านก็จะคุยตามกรอบทวิภาคีไม่มีความจำเป็นจะต้องยกระดับไปสู่ระหว่างประเทศหรือว่าเอาไปฟ้องศาลโลกนะครับแล้วก็ไม่ควรบิดเบือนข้อเท็จจริงอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งไม่เกิดประโยชน์ในการคลี่คลายสถานการณ์ วันนี้จุดยืนของกระทรวงการต่างประเทศ ของรัฐบาลของกองทัพแม่นเป๊ะเลยคุณผู้ชม มี2ช้อยเนี่ย นะจะลบกันหรือจะดีกัน แต่ถ้าจะดีกันก็ต้องมีความจริงใจ แต่ถ้าจะลบกัน ไทยก็ไม่ติดนะ ชัดเจนไหมครับอันนี้คือการประกาศจุดยืนของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชม และทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้อันนี้แค่ตัวอย่างหนังตัวอย่างเท่านั้นเพราะสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาวันนี้เรามีผู้สื่อข่าวกระจายลงพื้นที่นะครับจะงัดเอาข้อมูลมานำเสนอเดี๋ยวรอติดตามในช่วงทันข่าวค่ำนะครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับเราจะไปติดตามสถานการณ์โอ้โหเมื่อช่วงเช้าวันนี้เดือดกันทั้งถนนเลยครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากมีคุณพ่อท่านหนึ่งเหมือนจะมาส่งลูกที่โรงเรียนน่ะแล้วก็ขับรถเบนซ์หรูนะครับแล้วไปมีปัญหากับตำรวจจราจรสุดท้ายปะทะกับตำรวจจราจรนะครับแถมซัดรถของตำรวจล้มกลางถนนพ่อหัวร้อนคนนี้เขาเป็นใครใหญ่มาจากไหนนะครับเดี๋ยวตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ